ครับเรามีสินค้าใหม่มานำเสนอเลยครับ นี่คือเครื่องพ่นนาโนนะครับ เราจะมารีวิวการใช้งานให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเราเปิดฝานี้ครับ หมุน แล้วก็เอาแอลกอฮอล์นี้ครับ เทลงไปอย่างนี้นะครับ แค่หนึ่งฝานะครับ ครับนี่คว่ำลงนี้นะครับ ล็อกให้มันเข้าเกลียวมันครับปึ๊บคว่ำลงมาอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ กดที่ปุ่มตรงนี้นะครับ ปึ๊บเครื่องก็จะพ่นออกมาครับ เป็นเครื่องพ่นนาโนฆ่าเชื้อโรคนะครับ ไม่ว่าเราจะซื้อสิ่งของอะไรมาก็แล้วแต่นะครับ เราควรฆ่าเชื้อโรคก่อนนะครับ นะครับ มีไฟด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ หรือว่ากระเป๋าสตางค์เราสามารถพ่นได้หมดเลยนะครับพ่นเพื่อฆ่าเชื้อโรคก่อนนะครับ ถ้าแบตหมดเรามีสายชาร์จให้นะครับ สามารถชาร์จแบตได้ มีไฟสวยงามนะครับ จะไว้ติดไว้ในรถหรือว่าในบ้านก็ได้นะครับ สวยงามครับผม เราควรมีนะครับ ไม่แพงด้วยครับ ถ้าสนใจสั่งซื้อกับเราได้นะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ